Do you feel the vibes?
สามสองหนึ่งสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเจ้าครับเกมเมอร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอาใหม่เลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เจ เค Gamer และช่องกุ๊กกูเอ้ยที
แล้วมัน
เอช
เก็บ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 ภาพรบกวนมาอ่า
โอเคนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่น map แนว obby ที่โด่งดังในแต่ก่อนก็ไม่ดังในขนาดนั้นหรอกแต่ก็ดังอยู่นะครับในแต่ก่อนคือ map แรกเขาก็ให้เราวิ่งตามรถบัสเลยนะครับไอ้แปนพร้อมยัง
เอาละ
มึงวิ่งวนเลยเนี่ยไอ้สัสไปเลยพร้อมยังสามสองหนึ่งเงาเงาบิดรถโรงเรียนกูบิดรถโรงเรียนบิดรถโรงเรียนแล้วเอ้ยกูติดกูติดกูล้มกูล้ม
คือผมโอ้ยโอ้ยล้มล้ม
ล้มเหี้ยกูบิดแล้วกูไปแล้วว้าววิวเอ้ยรถรถโรงเรียนบางทางกูมองไม่เห็นเนี่ยเลย
เอาผมไม่เจอแล้วเจ้า
แล้วโรงเรียนโอ้โหยกูไปแล้วกูบิดรถโรงเรียนแล้วรถโรงเรียนวิ่งโคตรไวทุกคนผมรถผมโดนรถโรงเรียนชนผมไปแล้วผมไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยผมล้มผมล้มอีกแล้วเป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่ หลอดนี่ไงหลอดนี่
หล่อนยาแน่นอน
โอ้ยล้มล้ม
ล้มเชียกูไปแล้วสปีดอ้าวเอาเอาโดนอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมกูล้มอ่ะกูชอบล้มเองเป็นที่อะไรเนี่ยว้าวเฮ้ยกูจะได้แปดจะได้แปดศูนย์จุดหนึ่งวิเอาแปดเรากูก่อนสิ
มาแล้ว ไม่ต่อ ไม่ต่อ
ก็รอมันโหลดก่อนเลยแป๊บมึงกูยังกูเพิ่งเข้าโรงเรียนมาเนี่ยเอ่อ want to ride dragon ไม่อะต้องเติมแน่นอนกูดูทรงละอ๋อนี่ไงทางนี้ไงแปนวิ่งต้องวิ่งแกขนาดอยู่ในโรงเรียนก็ต้องวิ่งเกมนี้มัน running obby simulator เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
จำตำรวจไงใช่ไหม
ตัวในโรงเรียนโอ้จับ
โอ้ยตำรวจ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 วิ่งไล่กูได้ไงเนี่ยกูงงเลยกูงงเลยจังหวะนี้กูบิดตำรวจแล้วโอ้ยตำรวจเต็มเลยโอ้ยโอ้ยตำรวจเต็มเลยทุกคน
เพื่อเจ้าโอ้ยรอด
ว้าวตำรวจเยอะมากทุกคนโอ้ผมรอดผมรอดเดียวผมผมเทคเดียวผ่านนะครับรอรอคนกากากมันวิ่งตามมาก่อนนะฮะเอ้ยคนกากากวิ่งมาแล้วทุกคนคนกากากวิ่งมาแล้ว
โอ้ย วิ่งเดี๋ยว ไปละอ้าว
เอ้า <laughs> แล้วกูก็โดดตามไปแปรเลยใช่ไหม
เอ้า
อ๋อห้ามโดนโต๊ะที่มีเคมีไงโง่
เอาทุกอย่างไม่ไม่โดนนะครับ
ไปแล้วอ้าวเฮียแม่งเอ้ย
ที่กล้องจับทันนะครับแบบดาวตกดาว
เอามึงมึงตกไปร้อยรอบแล้วกูกล้องกูก็จับทันเหมือนกันอะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยชีสเน่า
ดาวไม่ทำไมเขามาวางเนี่ย
ต้องใส่พออหิวแน่เลย
เอ้าเอ้า
โอ้ยแปนกากครับทุกคนแปนกาก
เนี่ย
ดูมันนะเอาดูคนกากไว้นะครับทุกคน ขอ checkpoint ก่อนดูกูตาย ดูคนกากเขาเล่นนะทุกคนดูคนกาก
ที่ เหยียบโดนแต่แม่งไม่ตายเขาไม่เหยียบโดนตาย
<laughs>
เห็นต่อต่ออีกด้วยนะเฮ้ย
เอ้า
แม่
ดูดิคนกากเขาเล่นนะดูดูโปรดูโปรอย่างผมนี่ไม่ตายอ่ะเหี้ย ดูดูคนกากเขาเล่นนะดูดูดู อืม <laughs> ใช้วิธีการ double jump มา อะไรเนี่ยแมงมุมก็ยุ่มหลังคาเอ้ย
มานะ จางเทมาตรงกลางนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีแมงมุมหัวควาย
แล้วแมว
กลายเป็นสไปเดอร์แมนวันนี้นั่นแหละ
เอ้า
อะไรวะเอาแปลตายช่างมันนะ
ทำไมกูเล่น เล่นเลยนะ
เออชีสเป็นสีฟ้า ฮะ เอ้า โอ้ย เอ้ย
สีไม่
help us test of global B
เรา ไหน
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยคนละที
เอ้าเขา ได้จริงไอ้เหี้ยกระโดดมั่วๆ
Am I really gonna defile this grave for money? Of course I am!
เฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นอย่างงี้วะทุกคนอ๋ออยู่ในเกมอยู่ในเกม
เหี้ยไม่มี
Star Wars Star Wars จังหวะนี้กูเข้าเกม Star Wars มาแล้วนะครับทุกคน เยสเยสเข้าผมเข้าเกม Star Wars มาแล้วทุกคนโค้ดมาแล้วเกมเกมนี้เกมนี้ใช้คนเล่นจริงนะไม่ใช่ตัวแสดง
โลกโลก
โอ้ย Star Wars ผมโดน Star Wars โอ้ย
นี่กูไม่ตายไงวะไม่ตายไงวะ
โอ้ยเหี้ย Star Wars เล่นกูแล้วแอะ
ครับ โดนแล้วแบบโคตรดี
เอ้ากูมาผิดทางกูก็ว่าแล้วทุกคน อุ้ยทุกคนดูดูดิเฮียมันเล่นอะไรกันเนี่ย
ครับพี่มา
แม่งเล่นอะไรกันครับเนี่ย นี่ไงชีวิตที่โกง บิดในแปนด้วยแค่นั้นแหละอ้า
เอาเหี้ย โอ้ยเป็นไงแบบดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้
ดิจิตอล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 หลบแบบดิจิตอล
โอ้
ทางนี้เปล่า เอาอีกวะ ก็ทางไหนวะเนี่ยงงนะ อะไรวะ
โอ้ย อะไรอะ
<laughs> ไม่รู้หนวดบึกยักษ์หนวดมือปีศาจที่ไหนก็ไม่รู้
เอา เอาอ๋อมึงยามึงดิจิตอล
กูเริ่มงงกับเกมนี้อะ นี่แล้วนี่กูอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันมีอ้า
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ผมลงมาในไหนเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเห็นมึงเห็นนี่ไหม
เอาเหี้ยอะไรแม่งยิงจริง
เฮ้ยขวาเลยกับโลกเดิม
โอ้ยเหี้ยไฟไหม้แล้วโลกเดิมกู
ไฟไฟยังไงวะ เอาไปทางเอา
ลาวาเดี๋ยวไฟไหม้หรือลาวาวะเนี่ยไอ้เหี้ย เริ่มงงละ
เหี้ย
ไฟไหม้อะไรมีลาวาด้วยวะเหี้ย
ไฟไหม้หนึ่งจุดหนึ่ง
โอ้ย ครูอะ
อะไรอ่ะ สายตากู
สายตาครูสายตาอันอำมหิตนะฮะ
โอ้โห
เฮ้ยดรสกิบีบอมบอมบอม yes yes
ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย เราเราเป็นผู้กอบกู้โลกครับไปเหี้ยเล่นเกมอีกแล้วเล่นเกมแล้ว
ดู ฮะ
เฮ้ยคุณคุณนะฉากเนี้ยคุณ
Am I really gonna defile this
คุณ
ไม่ใช่ เกมมันคือหนังมันคือหนัง
grave for money?
เออพวกเราเข้ามาในหนังจูราสสิกพาร์คนะฮะมาดูกันนะฮะว่าเราจะโดนไดโนเสาร์แดกกันไหมนะครับ
ไหนไหน ที่ว่าเราคุณก็ลืมไม่ได้ดูนาน อะไรวะเนี่ย
แฟนมึงไปไหน แฟน
เอา เข้าร้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางนี้ ข้างบนร้านเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหเอ้ยจูราสสิกพาร์คมีนี่ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะอะไรวะเอ้า
เฮ้ย
อ๋อต้องลง
อ๋ออ๋อมาเฉยๆ เฮ้ยเหี้ยไดโนเสาร์
เจูราสสิกพาร์คมีฟินโตนเหรอ ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์คนเหี้ยเนี่ยรอยเกียวเดียวกัน
น่ะไดโนเสาร์กูนึกว่าแบบไดโนเสาร์ผสมกับงูอ่ะคออย่างกับงูเลย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยอ่ะ
เอาเหยียบขี้ตายโง่อะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยโคตรใหญ่
ไอ้นี่ไงไดโนเสาร์ในน้ำมาที่มันอยู่ในน้ำแล้วมึงไปไหน
อ้าวผิดทางเหรอ
ปุ๊บกันปุ๊บกัน เอามา
แบงค์แบงค์ตกใจขี้เลย
อุ้ยทีเล็กครับ
โอ้ยทีเล็กหมุนแบบสามร้อย
อ้า โอ๊ย
ทีเล็กหมุนแบบสามร้อยสิบองศา
กระโดดหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลหลบดิจิตอล
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโซนิกมาจากไหนเนี่ยเหี้ยเกมโคตรกาวเลย
เนี่ยโอปี้เหี้ยเนี่ยกาว
เอ้ยเรามาด่านยี่สิบสามตั้งแต่ตอนไหนวะไอ้แปน
เอา อะไร
อุ้ยอุ้ยวิ่งตามไมเตอร์โซนิก โซนิก
ตอนนี้ เฮ้ยกูวิ่งเร็วกู วิ่งเร็วเท่าโซนิกเลยว่ะโคตรเจ๋งอะ
มึงเจอกูแน่โซนิกกูบิดกูบิดโซนิกเลยจังหวะนี้
ปล่อยลื่นลื่นเลื่นลื่นได้ไงวะ
กูบิดโซนิกกูบิดโซนิกกับทุกคนเอ้ามาโลกไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
อะไรเนี่ยโอ้
โลกโลกต้องจดจำผมนะโซนิกวิ่งไล่ตามผมไม่ทัน
เฮ้ยโซนิกลอยได้เหี้ยโคตรเท่อะ
ไหนวะ โซนิกวิ่งไล่ตามเออใช่แต่ว่าโซนิกอยู่ข้างหลังผมนะผมเลยไม่เห็นโซนิกนะ เพราะฉะนั้นผมตึงกว่าโซนิกเยอะอะ เฮ้ยโซนิกบินตามผมมาแล้ว ทันหมวะ เฮ้ยผมแซงโซนิกครับทุกคนโคตรกากโซนิกอะ
เฮ้ยเออ พูดได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ
โซนิกโคตรกากครับทุกคน
อ้าวกูแพ้ไปหนึ่ง
อ้าวไอแปรแพ้เหรอ
ต้องเริ่มใหม่เฮ้ย
โอ้โหแพ้ต้องเริ่มใหม่
เฮ้ยชนะแล้วว่ะ มาละ
เย็ด
ไอ้เหี้ยไปละ
มากูก็ไปพร้อมมึงนี่แหละไอ้เหี้ยมึงมึงเกมทั้งเกมมึงจะเล่นแต่เกมไม่ได้นะเว้ย
เรื่องนี้
Am I really gonna defile this grave for money?
หนัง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 เรื่องนี้โคตรสนุกอะหนัง
ออฟออฟ obby เกม gaming obby ปะเนี่ย
มันเป็นหนังแบบแนวอิโมจิอะ
เหรอไม่เคยดู
ตัวที่กูดูไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ๋ออ๋อเคยดูเคยดูนี่ไงเนี่ยเนี่ยอันนี้ใช่ปะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะเออเคยดูเคยดูเอ้ยกูชอบเรื่องนี้มากเลยนะเว้ย
โคตรสนุกอะ
ใช่ใช่ ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันติดลิขสิทธิ์ป่ะวะ เอาแล้วกูมี music ไปแล้วมัน music มาได้ไงวะ
เออโง่กันที่เหี้ยติดลิขสิทธิ์แน่นอนทำไปเลย ไอ้เหี้ย
เอากูลืมกดมิว music มันต้องกดใหม่ทุกรอบไอ้เป็น
โอ้คืนก็ไม่ได้สิบรอบเลย
เว้นละจบละ ช่างแม่ง
ทำไม
<laughs> คลิปเราติดลิขสิทธิ์ด้วยนะแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ไงต่อ
ไงต่อยี่อะไรอะเอาประตูไหนดีวะ เอามันมีสองประตูไอ้เป็น
กูไปตรงนี้ไอ้สัส อ้าว
โอ้ยง่วงเลย มีตัวอะไรวิ่งตามกูอีกไหมเนี่ย ไม่มีโอ้โห พี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอันนี้โรงเรียนหรือว่าอะไรอ่ะ
โอ้ มึงเบียดกันนะ
นี่โรงเรียนหรือโรงเรียน
แบบแบบเป็นเป็นแบบ obby ที่แบบคนสร้างเหมือนเขารีบๆน่ะ
เหมือนเขาเพิ่งเพิ่งดูหนังเสร็จมาเขารีบสร้างเลย
หมายถึงว่าแบบเขาอะแบบแบบไม่ได้เอฟเฟกต์เยอะไงแบบมันก็แบบเหมือนเหมือน obby ทั่วไปอะแต่ว่าเป็น obby เหมือนแบบเป็น obby ทั่วไปแต่ดูเป็น obby ที่สนุกกว่า obby ทั่วไปอะ แล้วกูโดนเลื่อยค่ะ
อ่ะมันจะละ เห็นมันแต่งเป็นแบบ
ไอ้แปรมึงรอดได้ไงเมื่อกี้
ไม่รู้ไหนกูโดนตั้งหลายรอบแล้วแม่งวิ่งรอดอยู่โคตรเก่ง
โอเคนะฮะ ประตูที่อะไรเนี่ย
พากูไปไหนอีกเนี่ย
เออ โอ้ขึ้นยานแล้วล่าสุด
โอ้โหเหี้ยโรงเรียนเหี้ยเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย please jump jump to fire
พี่จัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อกดค้างกด jump ค้างไม่ใช่กดรัว
อ๋อเหี้ยแบมบี้เบิร์ด มาหมดเลยว่ะ
โอ้ยเยสเยส hummingbird ว่ะแต่ปกติ hummingbird มันกดรัวไงนี้กดค้างเปลี่ยนเล็กน้อย โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยพายุพายุกลับหัวไอ้เหี้ย
เหี้ยมาหมด โคตรเถื่อนไอ้เหี้ย
เออเกมนี้โคตรเถื่อน
ดูว่าออฟฟี่เดียวไอโอไอ้เหี้ย
โอ้ยกูรู้สึกเหมือนกูจะกำลังจะชนกำลังจะชนอะไรบางอย่าง
ออฟฟี่เดียวไอโอ
โอ้ยโอ้ยเจ๊เฮลิคอปเตอร์บินผ่านหน้ากู
ไอตัวข้างล่างตัวอะไรเฮ้ยสิบีลมป๊อปป๊อป
เอ้ย ไหนว่าไม่เห็นช่างมัน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยติดหลังกูไอ้แป้น
เฮ้ย อะไรข้างหลังเนี่ย
อะไรติดหลังกูเนี่ยเอ้ยล่อนไปแล้วจู้
อ๋อว่าสติติดหลัง
โอ้ยมันมันสามารถกดหยุดได้นะแบบไม่กดเดิน เย้ได้แปนบินตามกูมาติดๆเลยวะ
เยี่ยมนึกถึงเกมก็อดซิลล่าตั้ง
มันมันจะมันจะไม่เห็น แบบปูที่เกาะอยู่กับเพื่อนคนอื่นอะแต่จะเห็นแค่ตัวเอง
ไม่แพ้สิ่งวีดอป๊อปป๊อปเจ๊
ไหนวะ เฮ้ยเฮดดสกีวีบอมบอมบอมเยสเยสสกีวีบอมบอมบีบีบ ไอ้ยี่นี่ยังเกาะหลังกูอยู่นะ
อะไรเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ย
อ้าวปูกูตาย
เอา
เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมั้งเนี่ยยูอะไรวะ
เอา เอาพักตัวแบบนี้
หน้ามันอ่านว่าอะไรวะ ยูอะไรวะ
ฮะ
You got the bad ending เอ้า
เอา
อ๋อยังยังไม่จบ
เอาเหี้ย
เอ้าจบแล้ว
จบแล้ว
ทำไมกูได้ bad ending อ่ะ
จะแบนดิ
เกมกระจอกไม่เล่นแล้ว
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แบบ
ใช่เป็น obby เก่าๆแบบหนึ่งนะครับก็มาเล่นแบบหนุกๆนะครับ
ครับ ไม่มีอะไรจะลงครับก็เลยอัดแบบนี้ครับ
โอเคนะแล้วเดี๋ยวพวกเราต้องมารีบรีบไปทำ map อื่นต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับสำหรับช่อง เจ เค Gamer และกุ๊กกู ทีเอช
ครับ
นะครับ
พวกกูไอ้ไอ้กู
ก็กูอ่านกุ๊กกู
อ๋อครับครับ
อ่ะ แล้วไงต่อ
ถ้าคุณไม่กดซับผมจะเอาตูดอัดตูดคุณแน่นอน
ไอ้เหี้ยพูดจบยังผิดเลย ไปละทุกคน ไปละไปอับแบบต่อไปละบ๊ายบาย